เออฮะอ่าเลจัง
เรเรจัง
เออคือเรียกผมว่านางงีสะก็ได้นะ
ไม่เรียกหรอกครับ พวกเราน่ะ ไม่ได้สนิทขนาดนั้นซะหน่อยนะ
งั้นถ้าได้เข้าชมรมว่ายน้ำล่ะก็ก็คงสนิทกันแน่ๆเลยแหละ
ไม่เข้าครับ ผมสนใจแต่กีฬาที่มีความสวยงามเท่านั้นน่ะ
หืมกีตาร์น่ะเหรอ
ใช่แล้วล่ะ เป็นกีฬาที่มีความสวยงามจำไหมครับที่โค้งงอยังไงล่ะ นายจะเข้าถึงแบบฟอร์มที่สมบูรณ์แบบได้นั้น ผ่านทฤษฎีและการคำนวณเท่านั้นน่ะ
อืมดูยากเกินกว่าที่จะเข้าใจนะ แต่เข้าสองชมรมก็ได้นี่นา ใช้กล้ามเนื้อแขนทำให้ไม้ค้างงอน่ะ มันก็ไม่ได้ยากไปเกินกว่าการว่ายน้ำเลยใช่ไหมล่ะ อืม
ผมไม่เข้าสองชมรมพร้อมกันหรอกครับ ยังไงซะ มนุษย์ก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาอยู่บนบกนะครับ พวกเราน่ะไม่ได้อยู่บนน้ำ แล้วทำไมต้องหันหลังกลับไปเล่นกีฬาในน้ำด้วยล่ะครับ ผมน่ะไม่เข้าใจจริงๆเลยนะครับ มันไม่มีเหตุผลเอาซะเลยน่ะ อย่าลืมสิครับว่าน้ำน่ะมีความหนืดมากกว่าอากาศ สิบสองถึงสิบสาม เท่าเลยนะครับ